อยู่อย่างพอเพียง ดีกว่านั่งรอใครมาช่วย เรามักถูกสอนให้ขยัน แต่ไม่ค่อยมีใครบอกว่าต้องพอ หลายคนใช้ชีวิตทั้งชีวิต เพื่อจะมีมากกว่าคนอื่น แต่สุดท้ายกลับไม่มีความสุข เพราะสิ่งที่มีไม่เคยพอ ในขณะที่บางคนมีน้อยกว่า แต่ใจสงบกว่า เพราะเขาเข้าใจคำเดียวว่า พอเพียง พอเพียงไม่ใช่แค่คำในตำรา แต่มันคือแนวทางที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับล้าน เพราะมันทำให้คนธรรมดาอยู่ได้จริง แม้ในวันที่ไม่มีใครช่วย เรากำลังอยู่ในยุคที่ค่าครองชีพสูงขึ้นทุกวัน ความช่วยเหลือจากใครก็มาไม่ทัน ถ้าเรายังรอ สุดท้ายเราจะเป็นฝ่ายเจ็บ แต่ถ้าเราเริ่มจากสิ่งที่มี เราจะรู้ว่าความพอเพียงไม่ได้ทำให้เราจน แต่มันคือรากฐานของอิสรภาพชีวิต และคือคำตอบเดียวที่ทำให้เรายืนได้ด้วยขาของตัวเอง 1. พอเพียงไม่ใช่จน แต่คือเข้าใจตัวเอง หลายคนเข้าใจผิดว่าพอเพียงคือการหยุดพัฒนาหรือยอมอยู่กับความจน แต่แท้จริงแล้ว ความพอเพียงคือการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง เข้าใจว่าชีวิตต้องการอะไรจริง ๆ และอะไรที่เราถูกหลอกให้คิดว่าจำเป็น มนุษย์ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ไม่ได้เหนื่อยเพราะไม่มีเงิน แต่เหนื่อยเพราะอยากมีเหมือนคนอื่น อยากตามให้ทัน อยากไม่แพ้ สุดท้ายก็กลายเป็นคนที่หาเท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะใจมันไม่มีคำว่าพอ พอเพียงไม่ได้แปลว่าเลิกฝัน หรือไม่อยากเติบโต แต่มันคือการเติบโตอย่างมีสติ รู้ว่าเราควรใช้ชีวิตแบบไหน ให้สมดุลระหว่างสิ่งที่อยากได้กับสิ่งที่ทำได้ ถ้ารายได้เดือนละ 15,000 บาท แต่เราพยายามใช้ชีวิตแบบคนมี 50,000 ต่อให้ทำงานหนักแค่ไหน ชีวิตก็จะวนอยู่ในวงจรหนี้ แต่ถ้าเรารู้จักพอ ใช้ 10,000 เก็บ 5,000 เราจะเริ่มมีอิสระทางใจมากกว่าคนหาได้เยอะกว่าด้วยซ้ำ เพราะความพอเพียงไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขในบัญชี แต่มันอยู่ที่ใจที่รู้ว่า พอแค่ไหนถึงมีความสุข เมื่อเราเข้าใจตัวเอง เราจะไม่หลงไปกับกระแส ไม่ต้องซื้อของเพื่อพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น ไม่ต้องแข่งขันกับใครนอกจากตัวเองเมื่อวาน สุดท้าย พอเพียงไม่ใช่คำของคนจน แต่มันคือปรัชญาของคนที่ฉลาดพอ จะไม่ให้ความโลภมาควบคุมชีวิต เพราะคนที่เข้าใจคำว่าพอ คือคนที่เริ่มเข้าใจชีวิตจริงแล้ว
2. หยุดรอความช่วยเหลือ แล้วลงมือช่วยตัวเอง ในวันที่เราล้ม ไม่มีใครอยากเห็นเราทุกข์ แต่ก็ไม่มีใครช่วยเราได้ตลอดไปเช่นกัน หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตรอ รอให้คนเข้าใจ รอให้คนเห็นค่า รอให้ใครมาช่วยพาไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น แต่ความจริงคือ การรอไม่เคยทำให้ชีวิตดีขึ้นเลย สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ไม่ใช่ความสงสารจากคนอื่น แต่มันคือการลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างด้วยตัวเอง บางครั้งโอกาสไม่ได้หายไปไหน มันแค่รอให้เราเริ่ม เริ่มคิด เริ่มทำ เริ่มลงมือกับสิ่งที่พอมี ไม่ต้องรอให้พร้อม100%เพราะความพร้อมไม่มีอยู่จริง ถ้าอยากมีเงินเก็บ เริ่มเก็บจากวันละ10 บาท ถ้าอยากมีอาชีพเสริม เริ่มจากสิ่งที่ถนัดที่สุด ถ้าอยากสุขภาพดี เริ่มเดินวันละ10 นาที ทุกความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ มันเริ่มจากก้าวแรกที่กล้าเริ่มเท่านั้น อย่ารอให้คนอื่นมาแก้ปัญหาชีวิต เพราะไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเราว่า เราเหนื่อยแค่ไหน และต้องการอะไรจริง ๆ การลงมือทำแม้เพียงเล็กน้อย ดีกว่าการนั่งรออย่างไม่มีที่สิ้นสุด จำไว้ว่า คนที่พาเราออกจากความลำบากได้ดีที่สุด ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือตัวเราเองในวันที่ไม่ยอมแพ้ เพราะทันทีที่คุณหยุดรอ แล้วเริ่มลงมือ คุณจะไม่ใช่เหยื่อของชีวิตอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นเจ้าของชีวิตที่สร้างทางรอดด้วยสองมือของตัวเอง
3. พอเพียงคือเกราะป้องกันวิกฤตชีวิต ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือความไม่แน่นอน เศรษฐกิจขึ้นลงได้ตลอด งานที่มั่นคงวันนี้อาจหายไปวันพรุ่งนี้ สุขภาพที่แข็งแรงวันนี้อาจเปลี่ยนแปลงเพียงเพราะล้มป่วยวันเดียว แล้วอะไรคือสิ่งเดียวที่ป้องกันเราได้คำตอบคือ ความพอเพียง เพราะความพอเพียงไม่ใช่แค่แนวคิดสวยๆ แต่มันคือเกราะชีวิตที่ช่วยให้เรายืนอยู่ได้ แม้ในวันที่ทุกอย่างรอบตัวสั่นคลอน คนที่ใช้ชีวิตพอเพียง จะมีเงินสำรองเล็กๆ เผื่อเหตุฉุกเฉิน มีของกินในบ้าน ไม่ต้องออกไปซื้อทุกวัน ไม่ต้องเป็นหนี้บัตรเครดิต ไม่ต้องผ่อนของเกินจำเป็น เมื่อมีวิกฤตเขาไม่ล้มทั้งระบบ เพราะเขาไม่เคยใช้ชีวิตเกินฐานของตัวเอง ในทางกลับกัน คนที่ใช้ชีวิตเกินตัว พอเจอแค่เหตุการณ์เล็กน้อย เช่น ค่าซ่อมรถ หรือรายได้ขาดไปเดือนเดียว ทั้งชีวิตก็เริ่มสั่น เพราะไม่มีกันชนทางการเงินไว้รับแรงกระแทก ความพอเพียงคือกันชนแบบนั้น มันไม่หรูหรา แต่มันมั่นคง มันไม่เร็ว แต่มันยั่งยืน คนที่พอเพียงอาจไม่ได้ร่ำรวยที่สุด แต่เขาอยู่ได้ในทุกสภาวะ เพราะไม่ว่าฝนจะตก ฟ้าจะผ่า หรือเศรษฐกิจจะเปลี่ยน เขาก็ยังมีพื้นให้ยืนเสมอ
4. อย่าคิดว่าพอเพียงคือช้า เพราะจริงๆ มันคือมั่นคง ทุกวันนี้เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างต้องเร็ว อยากรวยเร็ว อยากสำเร็จเร็ว อยากได้ผลลัพธ์ทันใจ แต่ชีวิตจริงมันไม่ได้ทำงานแบบนั้น เพราะสิ่งที่เติบโตเร็วที่สุด มักก็พังเร็วที่สุดเหมือนกัน การพอเพียงอาจดูเหมือนช้าในสายตาคนอื่น แต่จริงๆ แล้วมันคือความเร็วในแบบที่ยั่งยืน เพราะทุกก้าวของคนพอเพียง คือก้าวที่มั่นคง ไม่เร่ง ไม่โลภ แต่ไม่หยุด คนที่วางแผนใช้จ่ายอย่างมีสติ อาจไม่รวยในปีเดียว แต่เขาจะไม่จนในปีหน้าแน่นอน ในขณะที่บางคนเลือกวิ่งตามความหรูหรา ซื้อของที่ไม่ได้จำเป็น เพื่อพิสูจน์ตัวเองในสายตาคนอื่น สุดท้าย เหนื่อย วิ่งไม่ทัน และหมดแรงกลางทาง ความพอเพียงจึงไม่ใช่การถอยหลัง แต่มันคือการเดินช้าแต่ไม่ล้ม คุณอาจไม่เห็นผลใน1 เดือน แต่ผ่านไป1 ปี คุณจะเริ่มเห็นความต่าง เพราะคนที่ใช้ชีวิตพอเพียง จะเริ่มมีเงินเก็บ เริ่มมีความสงบในใจ และเริ่มมีอิสระที่จะเลือกชีวิตของตัวเอง จงจำไว้ว่า ความเร็วไม่สำคัญเท่าทิศทาง คนที่รีบโดยไม่มีเป้าหมาย อาจถึงที่หมายเร็ว แต่ผิดทาง แต่คนที่ก้าวอย่างมั่นคง แม้จะช้าก็ไปถึงแน่นอน เพราะสุดท้ายชีวิตไม่ได้วัดกันที่ใครถึงก่อน แต่วัดกันที่ใครอยู่รอดได้จนถึงที่สุด และนั่นแหละคือพลังของคำว่า พอเพียง
5. การพอเพียงสอนให้เรารู้คุณค่าของสิ่งเล็กๆ เมื่อเราเริ่มใช้ชีวิตแบบพอเพียง เราจะมองเห็นสิ่งรอบตัวชัดขึ้น แม้มันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ข้าวจานหนึ่งกลายเป็นของมีค่า พอรู้ว่ามันมาจากแรงของชาวนา น้ำหนึ่งแก้ว กลายเป็นของสำคัญ พอรู้ว่ามันหล่อเลี้ยงชีวิต และเงินเหรียญเล็ก ๆ ที่เคยมองข้าม กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเงินเก็บ การพอเพียงไม่ได้ทำให้เรามีเยอะ แต่มันสอนให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่แล้ว เมื่อเรามีสติรู้คุณค่าของสิ่งเล็กๆ เราจะใช้ทุกอย่างอย่างระมัดระวัง กินข้าวหมดจาน ซ่อมของก่อนทิ้ง ไม่ซื้อของโดยไม่จำเป็น พอรู้ว่าทุกบาทคือแรงที่เราหามา พอเพียงไม่ได้ทำให้ชีวิตขาด แต่มันทำให้ชีวิตครบ ครบด้วยความเข้าใจ ครบด้วยความสงบ และครบด้วยความสุขที่ไม่ต้องซื้อ สิ่งเล็กๆ อย่างการออมวันละเหรียญหรือปลูกผักไว้กินเองหลังบ้าน อาจดูไม่สำคัญในวันนี้ แต่ในอนาคตมันอาจกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้เรายิ้มได้ในวันที่คนอื่นกำลังลำบาก การพอเพียงจึงไม่ใช่การปฏิเสธความเจริญ แต่คือการรู้ว่าความเจริญที่แท้จริงเริ่มจากใจที่ไม่หลง
6. ถ้าไม่พอวันนี้ วันหน้าเราจะยิ่งเหนื่อย ชีวิตคนเราไม่มีวันพร้อมไปเสียทุกอย่าง แต่สิ่งที่แน่นอนคือ ถ้าไม่เริ่มพอตั้งแต่วันนี้ วันหนึ่งเราจะต้องเหนื่อยกว่าที่ควรจะเป็น หลายคนทำงานหนักหาเงินได้มากขึ้นทุกปี แต่กลับรู้สึกว่ามีไม่พอเหมือนเดิม เพราะแทนที่จะเพิ่มการเก็บ เขากลับเพิ่มการใช้ บ้านหลังใหญ่ขึ้น แต่หนี้ก็ใหญ่ตาม ของในตู้เยอะขึ้น แต่เงินในบัญชีกลับน้อยลง เราทำงานหนักขึ้น แต่ไม่ได้ใกล้คำว่ามั่นคงเลย ความไม่พอไม่ได้อยู่ที่รายได้ แต่มันอยู่ที่ใจที่อยากได้มากกว่าที่จำเป็น ถ้าเราไม่เริ่มฝึกพอในวันที่ยังมีแรง พอถึงวันที่หมดแรง เราอาจต้องใช้ชีวิตอยู่กับความกังวล ไม่มีเงินสำรอง ไม่มีความมั่นคง และไม่มีความสุข แต่ถ้าเริ่มวันนี้แม้เพียงเล็กน้อย เก็บเดือนละ 500 บาท ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หรือเลิกซื้อของเพราะอยากโชว์คนอื่น สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะกลายเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตในอนาคต เพราะทุกครั้งที่เราพอ เรากำลังปลดภาระของวันข้างหน้า เรากำลังซื้อเวลา ซื้อความสบายใจ และซื้ออิสรภาพของตัวเอง จำไว้ว่า ยิ่งเราใช้เกินในวันนี้ ชีวิตวันหน้าก็ยิ่งหนัก แต่ถ้าเราพอในวันนี้ ชีวิตวันหน้าจะเบาและสงบ 7. ความสุขไม่ใช่การมีมาก แต่คือการไม่ต้องเปรียบเทียบ ทุกวันนี้เราไม่ได้เหนื่อยเพราะขาดสิ่งจำเป็น แต่เราเหนื่อยเพราะอยากมีเหมือนคนอื่น เห็นเพื่อนซื้อบ้านใหม่ ก็อยากมีบ้านใหญ่กว่า เห็นคนอื่นขับรถดี ก็อยากเปลี่ยนคันใหม่ เห็นคนในโซเชียลเที่ยวต่างประเทศ ก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตเราด้อยกว่า ทั้งที่ความจริงเราไม่ได้ขาดอะไรเลย การเปรียบเทียบคือขโมยความสุขเงียบๆ มันทำให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่พอ ทั้งที่เรามีพออยู่แล้ว ลองมองกลับมาที่ชีวิตตัวเองให้ลึกอีกนิด เรามีบ้านให้อยู่ มีข้าวให้กิน มีคนที่รักและห่วงใย สิ่งเหล่านี้มีค่ามากกว่าสิ่งที่เรากำลังอิจฉาเสียอีก ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งของ แต่มาจากใจที่สงบเมื่อมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่มี เพราะต่อให้คุณได้ทุกอย่างในโลก ถ้าใจยังอยากได้มากกว่าเดิม คุณก็จะไม่มีวันสุข การพอเพียงจึงไม่ใช่แค่แนวคิดเรื่องการใช้เงิน แต่มันคือการรู้จักหยุดใจ ไม่ให้เปรียบเทียบกับใคร เมื่อคุณเลิกเอาชีวิตไปวัดกับคนอื่น คุณจะเริ่มใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องอวด ไม่ต้องแข่งขัน แต่รู้สึกสุขกับทุกเช้าที่ตื่นมาอย่างสงบ
อยู่อย่างพอเพียง ดีกว่านั่งรอใครมาช่วย
เพราะวันที่คุณเริ่มพึ่งตัวเอง คือวันที่คุณเริ่มมีศักดิ์ศรี อย่ารอให้ใครมาเข้าใจ อย่ารอให้ใครมาเห็นค่า เพราะคนที่รู้ดีที่สุดว่าคุณเหนื่อยแค่ไหน ก็คือตัวคุณเอง เริ่มวันนี้แม้เพียงเล็กน้อย ลดสิ่งไม่จำเป็น เก็บเงินวันละเหรียญ ปลูกผักกระถางเดียวก็ยังดี เพราะทุกก้าวของการพอเพียง คือก้าวของอิสรภาพในอนาคต อย่ากลัวว่าจะช้า อย่ากลัวว่าจะน้อย แต่จงกลัวว่าจะไม่เริ่มเลย ชีวิตคนเราไม่ได้วัดที่ใครมีเยอะกว่า แต่วัดที่ใครอยู่ได้โดยไม่ต้องรอใคร อยู่อย่างพอเพียง คืออยู่แบบรู้คุณค่าของทุกบาท รู้คุณค่าของแรงตัวเอง และรู้คุณค่าของใจที่สงบ คนที่รวยที่สุดในโลก อาจไม่ได้มีเงินมากที่สุด แต่คือคนที่ใช้ชีวิตได้ โดยไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยอีกต่อไป ถ้าคุณเข้าใจประโยคนี้ คุณจะพบว่าความสุขมันอยู่แค่ในใจที่พอ ไม่ใช่ในกระเป๋าใครเลย